วัสดีครับนี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่6ของ TTA s ศ o n ฐ์คอนเ t ลแทนะครับจะทำให้ผมโตติงต้องเช่นเคยนะครับในวิดีโอบล็อกตอนที่6เนี่ยเราก่อนหน้าที่เราจะไปพูดถึงนะฮะจะต้องขอบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณถูกใจในสิ่งที่ผมทำนะครับก็มีอยู่3ทางเลือกครับทางเลือกที่1ก็คือว่ากดไลค์ c e b o o k page ของผมซะนะฮะหรือไม่งั้นก็เข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ของผมนะ productionthai.com นะครับก็คือเราจะดูพวกสามารถดูวิดีโอบล็อกนะฮะย้อนหลังได้ หลายตอนกันเลยทีเดียวนะครับอย่างที่3ก็คือว่า YouTube Channel นะครับซับไพร์ไปเลยครับเข้าเข้า,า,า u t u b e แล้วเซิร์ชคำว่าโอเวนวัตติงตองนะครับไม่ใช่ติงตองนะครับติงตองนะครับรายละเอียดเรื่องว่าไอ้สตัวเนี้ยจะเขียนอะไรยังไงเข้าอะไรยังไงในะอยู่ทางด้านหลังหมดแล้วนะครับชื่อเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเพจอะไรอยู่ด้านหลังหมดเลยนะฮะในวิดีโอนี้นะครับก็คือตอนแรกเนี้ยไอ้หมวดหมู่ชื่อบทลูกค้าเนี้ยมัน ไม่ได้คิดว่าจะทําท,ทุกสัปดาห์หรอกนะครับเพียงแต่ว่าพอไป,ไปมาเนี่ยแดนดันได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็หลายหลายคนก็บอกว่าดีแล้วมึงก็น่าจะทําไปอะ่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยให้ลูกค้าเขารู้บ้างว่าเออไอสิ่งที่สิ่งที่เราทําแล้วเราทําให้ลูกค้าไม่ได้ในในใน,ในบางการร้องขอนหรือในบางรีเควสเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับมันยังเป็น การเข้าใจผิดกันระหว่างลูกค้าที่ไม่ได้เป็นลูกค้าที่ทํางานเป็นอาชีพทํางานพวกอีเวนต์เป็นอาชีพกับซัพพลายเออร์อย่างพวกเรานะครับในงานหนึ่งเนี่ยเมื่อนานมาแล้วแหละนะครับก็คือผมก็ได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งจากลูกค้าซึ่งเป็นข้าราชการนะครับเป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่งก็บอกว่าต้องการที่จะให้เอาระบบแสงเสียงภาพช่วยเอาไปจัดงานให้เขาหน่อยต้องการระบบแสงเสียงภาพมาใช้จัดงานนะครับ เราก็ใช้คาว่าใช้จัดงานนะฮะใช้จัดงานก็คือเราก็ทำใบเสนอราคาไปผมทำใบเสนอราคาไปครับระบบเสียงมีอะไรบางหลบแสงมีอะไรบางหลบภาพมีอะไรบางมีระบบ OB ถ่ายทงถ่ายทำาฮีาาาา่หาอะไรก็เต็มไปหมดนะครับผลปรากฏว่าก็ได้รับอนุมัตินะฮะก็ไปทำงานเซตอัพปกติดีนะฮะล u n c ชู Run through, ก็เนี่ยเริ่มมีปัญหานะครับ ปัญหามาแบบแผ่วๆแล้วเพราะว่าอยู่ดีๆลูกค้าเดินมาน้องคาร์ลคายยัเป็นคนเชิญท่านประธานขึ้นบนเวทีค่ะผมก็ฮะฮะที่กลัวผมก็เลยถามกลับไปว่าเอาแล้วทางลูกค้าไม่มีเหรอครับลูกค้าก็บอกว่าก็ถ้าเกิดว่าอชันจ้างพวกคุณมาแล้วคุณก็ต้องทําทั้งหมดสิเพราะว่าฉันจ้างให้พวกคุณมาจัดงานผมก็บอกะเดี๋ยวนะจันเย็นนะครับไอ้ที่ ไอ้ที่เราพูดมาเนี่ยไอ้ที่เราคุยกันมาตั้งแต่เสนอราคามานเนี่ยมันยังไม่ได้รวมค่าจัดงานหรืออีเวนต์ออแกไนซงอยู่ในนั้นเลยนะครับแล้วก็ที่สําคัญก็คือว่าลูกค้ามีอาร์ตเวิร์กอยู่แล้วลูกค้ามีไฟล์วิดีโออยู่แล้วลูกค้ามีซุ้มมีกิจกรรมมีอะไรอยู่แล้วหน้าง,งานทําไมลูกค้าให้ไอ้คนที่ทําตรงนั้นเข้ามาจัดนะครับเพราะว่าเขานั่นแหละคือคนที่ทำออแกไนซ์เพราะว่าเขาไม่คนกําหนดกระทั่งผังที่นั่งผังจัดบูธแล้วก็มีจุดกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายรู้ไหมครับว่าลูกค้าตอบกลับ เขาตอกกลับมาว่าเขามีหน้าที่แค่ทำบูธค่ะผมก็เลยบอกว่าโทษนะครับซับพพลายเออร์เราเป็นแค่มดงานนะครับเราเป็นซัพพลายเออร์หรือโปรไวเดอร์เนี่ยเราเป็นมดงานนะครับหลายๆครั้งที่เราเข้าไปทํางานเนี่ยเราจะอยู่ในสภาพที่เป็นมดงานเราไม่มีอํานาจหน้าที่ในการตัดสินใจหาเหวอะไรทั้งนั้นนะครับจนกระทั่งเราได้รับคําสั่งมาจากคนที่คุมคิวหรือคนที่มีอํานาจที่จะสั่งให้เราทําอะไรได้แล้วเราก็จะเชื่อฟังเขาตามลาดับขั้นบังคับบัญชา นะครับมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆบอกเฮ้ย hey, คุณหาคนมาเชิญประธานขึ้นบนเวทีหน่อยแล้วค,คุณลองดูหน้าะพ p ายเออรอย่างพวกผมเนี่ยมีแต่หน้าโจรหน้าไทยหน้าโสมโสมติดยากินเหล้าสูบบุหรี่ไม่งั้นก็เมากระทิงแดงนะฮะมีเมาเนื้อนะฮะไปจากคือทุกคนที่อยู่ในสายสปายเออร์พร v อ d e วเดอร์เนี่ยถ้าไม่ใช่เจ้าของนะครับสภาพดูไม่ดีกันทั้งนั้นนะค,คุณก็มาบอกว่าหาคนเชิญ VIP ขึ้นเวทีให้หน่อย ยังไม่พอครับมีอีกหลังจากนั้นนะครับผมเลยมารู้ว่าตอนหลังว่าลูกค้ารายนี้เนี่ยคิดว่าเจ้าที่ทําเครื่องเสียงทําแสงทําภาพเนี่ยจะมีคนมาดูแลมีคนมาติดตั้งให้ปรากฏว่าใช่ครับมีคนมดูแลมีคนมาติดตั้งให้แต่ไม่ได้แปลว่ามีคนดูแลงานให้คุณนะเขามาดูแลในส่วนของเขาเขามารับฟังคําสั่งจากคุณผมแจ้งลูกค้าไปอย่างนี้วันรุ่งขึ้นงานจริงลูกค้าเดินมาคุณโตคะ ขอไปยุตสื่อสารเครื่องหนึ่งค่ะผมก็บอกว่ามันเอาไปทําอะไรเขาบอกว่าก็เอาไปสั่งการพวกคุณไงครับเขาบอกเอามันไม่ใช่มันไม่ใช่ไอ้ที่ผมพูดว่าเป็นมดงานตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยมันมันหมายเขาว่าผมไม่ได้เป็นคนจัดงานผมก็ทุกคนทีแต่ละฝ่ายก็มีหน้าที่อย่างตัวเองเขาก็ดูแลในส่วนของเขาเองเขาก็จะฟังแค่คำสั่งที่มันกันกรองออกมาแล้วเท่านั้นว่าโอเคอยางสมมุติว่าซาวเนี่ยเปิดเพลงตรงนี้เปิดไมค์เบอร์นี้ไลติงใช้เอฟเฟกตัวนี้ใช้เอเนเปเปอร์ชุดอะไรอย่างนี้มัันนนแค่้ คุณบอกอยู่ดีคุณเดินมาบอกว่าขอยุสื่อสารเครื่องหนึ่งนะคะจะได้ออกมาสั่งการพวก่คุณบอกโอ้ยตายรู้ไหมฮะว่างานนั้นรอดอยังไงร,รอดกระทั่งที่ว่าผมต้องบอกกับลูกค้าว่าคุณพร้อมที่จะจัดซื้อจัดจ้างในในใ,ใ,ในวิธีพิเศษไหมผมขอคุณเลยหมื่นหนึ่งเดีย๋ยวผมเอาทีมจัดก,การเข้ามาให้เดี๋ยวนี้เอาทุกอย่างที่คุณมีเอามาวางเดี๋ยวเขาทําแล้วเขาทาให้เองลูกค้ายอมครับท้ายที่สุดลูกค้าก็ต้องยอมครับเพราะว่ามันเป็นการเข้าใจผิด ตั้งแต่แรกจากทางลูกค้านะครับลูกค้ามาบอกกับซัพพลายเออร์อย่างพวกผมว่าคุณช่วยเสนอราคาระบบแสงเสียงภาพเอาไปใช้จัดงานหน่อยไม่ใช่แปลว่าคุณจ้างให้ผมมาจัดงานนะครับคุณถ้าเกิดว่าเขาจ้างให้ผมมาจัดงานผมจะกลายสภาพจากซัพพลายเออร์หรือพร็อเพอร์เนอร์เนี่ยเป็นออร์แกอนเซอร์ทันทีนะครับแล้วเมื่อน,นั้นแหละครับผมจะมีหน้าที่ในการคุมคีบนเวทีเชิญ v i p ให้คุณพา v i ไไปเข้าส่วมเชิญหัวหน้าคุณเข้ามานั่งบนโซฟามอบช่อดอกไม้ถ่ายรูปมู รวมมาจนถึงต้อนคนกลับบ้านหลังให้จบงานให้หมดนะฮะย้ำอีกรอบนะครับ,รรบถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณต้องการระบบแสงเสียงภาพมาเพื่อใช้จัดงานคุณจะได้แค่แสงเสียงภาพเพื่อใช้จัดงานครับคุแล้วก็จะมีแค่ทีมงานที่จะมาดูแลในส่วนของเขาเองเท่านั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการคนมาช่วยจัดงานคุณต้องการให้ผมเป็นผู้ช่วยจัดงานมาช่วยจัดงานหน่อยเมื่อนั้นผมจะเป็นออร์แกไนเซอร์อันนั้นแหะครับผมมีคนเชิญให้คุณแน่นอนนะ ไม่ต้องห่วงนะครับเข้าใจตรงกันนะฮะซัพพลายเออร์ไม่ใช่ออกร์ i น e เซอร์นะครับและออกร์ i น e เซอร์ไม่ใช่ซัพพลายเออร์เราแค่ทํางานร่วมกันแล้วเราก็สลับตําแหน่งกันไปมาตามแต่ว่าลูกค้าจะจ้างให้เราไปทําอะไรก็เ,เท่านั้นครับ